วันนี้ผมอยู่กับ vivo Y36 นะครับสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดจากทางแบรนด์ vivo นั่นเองนะสำหรับรุ่นนี้นะครับราคาเปิดตัวจะอยู่ที่ 7,999 บาทนะครับตัวเครื่องต้องบอกว่าดีไซน์สวยมากเลยนะและนี่ก็คือสี Glitter Aqua นะครับต้องบอกว่าเป็นสีเขียวอ่อนที่ดูหรูหรามากๆเลยส่วนใครที่เน้นในเรื่องของการเซลฟี่นะผมบอกกันเลยว่ารุ่นนี้เซลฟี่เทพมากเซลฟี่สวยทั้งเวลากลางวันและเวลากลางคืนกันเลยทีเดียวนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปเนี่ยยังไงผมก็ฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับช่วยกดติดตามและกด Subscribe ให้กับช่องของผมด้วยละกันนะจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนั่นเองถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวมาชมรีวิวกันได้เลยครับ ก่อนอื่นนะครับเรามาดูกันที่การดีไซน์ตัวเครื่องกันก่อนก็แล้วกันนะครับต้องบอกว่า vivo Y36 นี่คือดีไซน์สวยมากทุกคนและนี่ก็คือสี Glitter Aqua นะครับก็คือสีเขียวอ่อนนั่นแหละนะด้านหลังของตัวเครื่องนะครับทุกคนจะเห็นได้เลยว่าจะมีลวดลายกราฟิกที่เป็นเส้นทะแยงนะครับทีๆกันเลยนะต้องบอกว่ามันคล้ายๆกับลายหินอ่อนเลยนะทุกคนว่าเหมือนผมไหมแล้วก็ฝาหลังของเขานะครับจะมีการครอบทับด้วยงานคล้ายกระจกนะตัวนี้ช่วยเพิ่มความหรูหราให้กับตัวเครื่องได้ดีมากๆนะครับเวลาที่แสงมากระทบอะไรแบบเนี้ยมันก็จะดูแบบว่าแวววาวเหมือนกับพวกแก้วคริสตัลอะไรแบบนั้นเลยนะ ในส่วนของโมดูลกล้องนะครับจะเป็นทรงลักษณะสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับในส่วนของโมดูลกล้องนะครับเวลาแสงที่มากระทบกับขอบของโมดูลกล้องเนี่ยมันสามารถที่จะเปลี่ยนเฉดสีได้ด้วยนะครับจะเป็นเฉดสีที่บอกว่าเป็นประกายรุ้งนะ ช่วยเพิ่มลูกเล่นช่วยเพิ่มความหรูหราให้กับตัวเครื่องเวลาที่แสงมากระทบอะไรแบบนี้ได้ในส่วนของเคสแกนกลางของตัวเครื่องเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าดีไซน์ได้บางมากๆนะครับความบางเนี่ยอยู่ที่ 8.07 มิลลิเมตรเท่านั้นเองนะส่วนน้ำหนักของตัวเครื่องนะครับจะอยู่ที่ 202 กรัมเท่านั้นเองนะครับต้องบอกว่าบางและเบามากๆเลยเรามาดูกันที่ปุ่มและพอร์ตต่างๆของรุ่นนี้กันหน่อยละกันนะครับเริ่มจากด้านล่างของตัวเครื่องนะ ฝั่งซ้ายมือสุดนะครับก็จะเป็นช่องเสียบหูฟังขนาด 3.5 นะครับยังมีมาให้ใช้งานนะมีไมค์สนทนามีช่องเสียบสายชาร์จที่เป็นพอร์ต Type C นะครับแล้วก็ตามมาด้วยลำโพง ฝั่งขวาของตัวเครื่องก็จะมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงและปุ่ม power นะครับปุ่ม power จะเป็นปุ่มสแกนลายนิ้วมือไปในตัวด้วยด้านบนของตัวเครื่องนะครับรอบนี้ทาง vivo ใส่ไมค์และเสียงรบกวนมาให้ในเรื่องของงานวิดีโอด้วยนะโอ้โหปกติไม่เคยใส่สักทีนะครับแต่ว่ารอบนี้ vivo Y36 ได้ไมค์ตัวที่ 2 มาใช้งานด้วยโอ้โหต้องบอกว่ารัก vivo ขึ้นมาทันทีแล้วก็จะมีช่องใส่ซิมการ์ดนะครับซึ่งรุ่นนี้ก็สามารถใส่ได้แบบ 3 สล็อตนะครับนั่นก็คือ2ซิมนาโนบวกกับ1 Memory Card นั่นเอง ฝั่งซ้ายของตัวเครื่องนะครับว่างเปล่าไม่มีปุ่มและพอร์ตใดๆนะมาดูกันที่เรื่องของหน้าจอกันบ้างนะครับต้องบอกว่ารอบนี้ vivo แบบว่าจัดหนักจัดเต็มในเรื่องของหน้าจอเลยปกติแล้วในเรทราคานี้คุณจะเจอพวกหน้าจอแบบหยดน้ำซะเป็นส่วนใหญ่ใช่ไหมแต่ว่ารอบนี้นะครับ vivo ใส่เป็นกล้องเจาะรูตรงกลางนั่นก็คือ Dot Display นั่นเองนะครับมาพร้อมกับภายในหน้าจอ LCD นะครับสีสันความคมชัดจะประมาณนี้ทุกคน ขนาดของหน้าจออยู่ที่ 6.64 นิ้วนะครับ ความละเอียดของหน้าจอจะเป็น Full HD Plus นะ สามารถตอบโจทย์ให้กับสายดู YouTube ได้อย่างดีแน่นอนนะครับ ผมว่าสีสันของหน้าจอรุ่นนี้นะ โอ้โห ไม่ไก่กานะ ถึงแม้ว่าจะเป็นแค่จอ LCD ก็ตาม แต่ผมว่าเกรดของหน้าจอคุณภาพค่อนข้างสูงมากเวลาที่เราเร่งแสงขึ้นมาเกือบจะสุดนะครับ ต้องบอกว่าสีสันของหน้าจอมันดูจัดจ้านมาก ผมว่ามันดูสว่างสดใสเกือบจะเท่าพวกจอ AMOLED เลยนะ ต้องบอกว่าเกรดของหน้าจอดีมากเลย ส่วนค่าความสว่างของหน้าจอนะครับ รุ่นนี้ให้มาอยู่ที่ประมาณ 550 นิตนะครับ ส่วนความหนาแน่นของพิกเซลจอจะอยู่ที่ 394 ppi นะ ได้รับมาตรฐาน NTSC ถึง 96% เลยในส่วนของแฟน Netflix นะครับ รุ่นนี้คุณสามารถดู Netflix ได้ที่ความละเอียด L1 นะครับ หรือว่า Full HD นั่นเองนะครับ ส่วนสายโซเชียลชอบเล่น Facebook ไถดูฟีดข่าวอะไรแบบนี้นะ รุ่นนี้นะครับ อัตรา refresh rate ของหน้าจอสูงที่สุดเนี่ยจะอยู่ที่ 90 เฮิรตซ์นะครับ แล้วก็ต้องบอกว่ามันไถดูฟีดข่าวได้แบบว่าเนียนตามาก ลื่นตามาก หรือถ้าใครอยากจะประหยัดแบตเตอรี่คุณก็สามารถเลือกมาที่ 60 เฮิรตซ์ก็ได้ หรือจะเลือกเป็นแบบฟังก์ชันการสลับโดยอัตโนมัติก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ นอกจากนี้นะครับฟังก์ชันการใช้งานพื้นฐานที่จำเป็นอื่นๆนะครับอย่างเช่นการแบ่งหน้าจอเนี่ยรุ่นนี้ก็รองรับการแบ่งหน้าจอได้นะทำได้ 2 แบบนะครับ แบบแรกก็คือแบ่ง 2 ส่วนเท่าๆกัน ด้านบน Facebook ด้านล่าง YouTube อะไรแบบนี้เนาะส่วนแบบที่2นะครับก็คือแบบหน้าต่างลอยนั่นเองนะครับกรอบเล็กๆเนี่ยเราอาจจะเอาเป็นพวก Facebook ก็ได้นะ พื้นหลังเราอาจจะเอาเป็นพวก YouTube ก็สามารถทำแบบนี้ได้เหมือนกัน และนอกจากนี้นะครับในส่วนของการโคลนแอปนะครับรุ่นนี้รองรับการโคลนแอปแน่นอนนะฮะในเรทราคานี้ต้องได้แหละ ซึ่งถ้าหากว่าแอปไหนมันรองรับการโคลนแอปนะครับมันก็จะขึ้นรายชื่อมาให้เราติดตั้งแบบนี้เลยครับ และอีกหนึ่งแอปนะครับที่ผมอยากจะแนะนำนะครับนั่นก็คือแอป iManager นั่นเองนะครับถ้าเรารู้สึกว่าเครื่องมีอาการช้าอาการอืดนะครับเป็นหน่วงๆเนี่ยคุณสามารถที่จะใช้แอปนี้เคลียร์ cache ได้นะครับเพื่อเพิ่มพื้นที่ของ ROM และนอกจากนี้นะครับเราก็ยังสามารถที่จะใช้สแกนความปลอดภัยของตัวเครื่องได้ด้วยนะครับ ในส่วนของแถบนำทางนะครับ รุ่นนี้มีให้เลือกใช้งานทั้งหมด 2 แบบด้วยกันนะครับ นั่นก็คือแบบแรกเนี่ยจะเป็นการนำทางแบบ 3 ปุ่มนะ ซึ่งแบบนี้นะครับเราก็สามารถเลือกได้ว่าจะเอาปุ่ม back เนี่ยอยู่ฝั่งซ้ายหรือว่าฝั่งขวานั่นเองนะครับ แบบที่ 2 ก็คือการนำทางแบบด้วยท่าทางนั่นเองนะ ก็ต้องบอกว่าเลือกใช้กันได้ตามอัธยาศัยเลย มาดูกันที่เรื่องของ CPU กันบ้างนะครับทุกคนสำหรับ vivo Y36 เนี่ยชิปเซ็ตเลือกใช้เป็นของ Snapdragon 680 นะครับชิปเซ็ตขนาดอยู่ที่ 6 นาโนเมตรนะ ก็ชิปเซ็ตตัวนี้เป็นชิปเซ็ตที่รองรับสัญญาณ 4G นะ ยังไม่ใช่ 5G นะครับ ในส่วนของการ์ดจอเนี่ยมาพร้อมกับ Adreno 610 นะครับ เอาเรามาดูกันที่ผลคะแนน AnTuTu กันหน่อยก็แล้วกันนะครับ ดูซิว่าได้คะแนนไปเท่าไหร่นะครับสำหรับคะแนนรวมนะครับได้ไปเลยสิ้น 341,418 คะแนนนะครับ เรามาเช็คกันที่ในส่วนของ sensor box กันหน่อยนะครับ ในส่วนของ sensor box เนี่ยก็ให้มาเกือบจะครบทุกอย่างเลยนะ ที่ขาดไปก็จะเป็นตัวเซนเซอร์วัดอุณหภูมินะครับ แล้วก็จะเป็นตัว pressure sensor นะ นอกนั้นก็ให้มาเกือบจะครบเลยครับ เรามาดูกันที่การเล่นเกมกันบ้างนะครับ เริ่มจากเกม ROV กันก่อนก็แล้วกันนะครับ อันนี้ผมต้องออกตัวไว้ก่อนนะ ที่ test เกมเนี่ยจะมีแค่ 2 เกมแหละทุกคลิปเลย นั่นก็คือ ROV กับ Free Fire นะครับ ซึ่งถ้าหากว่าใครสนใจในเรื่องของการ test เกมนะ ผมแนะนำว่าไปดูช่องเกมจ๋าได้เลยนะครับ ช่องนั้นเนี่ยเขาจะเน้นในเรื่องของเกมโดยเฉพาะเลยนะอ้าวเรามาดูกันที่กราฟิกกันหน่อยนะครับ ภาพ HD อยู่ที่สูงมากนะครับ การแสดงผลอยู่ที่ระดับสูง Particle อยู่ที่สูงมาก ตั้งค่าสนามรบอยู่ที่ระดับสูงนะครับ ก็ปรับได้เกือบจะสุดหมดเลยนะ ตัวนี้ผมเล่นแบบไม่ได้บันทึกหน้าจอไปด้วยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะ ต้องบอกว่าจอรุ่นนี้คือมันสวยมาก บอกตั้งแต่ตอนต้นคลิปแล้วทุกคน ถึงแม้ว่าจะเป็นแค่จอ LCD นะ แต่ผมว่าเกรดของหน้าจอคุณภาพของจอคือดีมากนะครับ จอสีสดสว่างสดใสดีเลยทีเดียวทำให้เวลาที่ผมเล่นเนี่ย โอ้โห feeling มันดีมากทุกคน พอภาพมันสด กราฟิกมันสวยอะไรแบบเนี้ย มันก็ทำให้แบบว่าจิตใจดีไปด้วยนะครับ ซึ่งระหว่างการเล่นเกมนะครับ ผมว่านะสำหรับเกม ROV เนี่ยมันเล่นได้ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับ ถ้าเป็น fight เล็กๆนะที่เข้าตีแบบไม่ได้หลายคนอะไรแบบเนี้ย frame rate นิ่งๆเลย ไม่ร่วงนะครับ อยู่ที่ประมาณ 60 ตลอดเวลานะ แต่ถ้าบอกว่าเป็นช่วง fight ใหญ่ๆ ที่ใช้กราฟิกเยอะช่วงลาก skill อะไรแบบนี้นะฮะ frame rate ก็อาจจะร่วงลงมาอยู่ที่ประมาณ 58 59 60 ประมาณนี้นะครับ เวลาบังคับทิศทางการเดิน ผมว่ามันตอบสนองได้ค่อนข้างเร็วนะ ไม่หน่วงนะครับสำหรับเกม ROV ผมว่าเล่นได้แบบสบายๆเลยครับ เราไปดูกันที่เกม Free Fire กันต่อเลยแล้วกันนะ กราฟิกอยู่ที่ระดับสูงนะครับ คมชัดระดับสูงอยู่ที่ขั้นสูง Shadow เป็นแบบเปิด frame rate สูงเนี่ยอยู่ที่ขั้นสูงนะครับ ซึ่งระหว่างการเล่นเกมหรือก่อนเล่นเกมเนี่ยเราสามารถที่จะ ปรับหรือว่าเลือกนะครับการทำงานของ CPU ได้ด้วยนะครับว่าจะให้เล่นเป็นแบบไหนนะซึ่งมีอยู่ทั้งหมด 3 โหมดด้วยกันนะครับโหมดแรกเนี่ยก็คือโหมดประหยัดแบตเตอรี่นะครับโหมดที่ 2 ก็คือโหมดสมดุล ส่วนโหมดที่3เนี่ยจะเป็นโหมด boost นะครับซึ่งผมก็เลือกเป็นแบบโหมด boost นี่แหละนะฮะเร่งการทำงานของ CPU และ GPU นะครับซึ่งการปรับกราฟิกสุดแบบนี้นะครับผมว่าอาจจะยังไม่เหมาะกับรุ่นนี้นะที่สังเกตได้ง่ายที่สุดนะครับคือเวลาวิ่งเนี่ยภาพมันอาจจะไม่ได้ดูเนียนตามากทุกคนยิ่งเวลาเราวิ่งแล้วเปลี่ยนทิศทางกระทันหันอะไรแบบนี้นะภาพอาจจะมีอาการสะดุดและเห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะส่วนการล็อกเป้าแพนซ้ายแพนขวาก็พอได้นะครับอาจจะไม่ดูลื่นตามากแต่ก็ไม่ได้ดูหน่วงจนเกินไปนักส่วนในเรื่องของการทัชนะครับผมว่ารุ่นนี้ก็ถือว่าทัชดีนะดูติดมือดีนะครับผมว่าถ้าเป็นเกม Free Fire นะสำหรับ vivo Y36 เนี่ยการปรับสุดแบบนี้อาจจะยังไม่ได้เหมาะนะครับซึ่งผมก็ลอง test อีกเกมหนึ่งนะครับก็คือลองปรับกราฟิกเป็นแบบกลางๆซึ่งปรากฏว่ามันเล่นได้ลื่นกว่านี้เยอะเลยทุกคนเวลาวิ่งแล้วเปลี่ยนทิศทางกระทันหันอะไรแบบเนี้ยก็ดูลื่นตามากๆมาถึงเรื่องของแรมกับ ROM กันแล้วนะครับสำหรับรุ่นนี้มาพร้อมกับแรม8 กิกนะครับแน่นอนว่าเขามีฟังก์ชัน Extended RAM เวอร์ชัน 3.0 มาให้ใช้งานด้วยนั่นก็คือสามารถไปดึงพื้นที่ของ ROM มาแปลงเป็นแรมได้นั่นเองนะครับสามารถแปลงได้สูงสุดจะอยู่ที่8 กิกนะครับเท่ากับว่าเราสามารถใช้งานในส่วนของแรมเนี่ยได้สูงสุดอยู่ที่ 16 กิกเลยซึ่งรุ่นนี้นะครับบางคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะพี่แล้วไปดึงพื้นที่ของ ROM มาแปลงเป็นแรมยังไงไม่ต้องตกใจนะครับรุ่นนี้เขาแบบว่าเตรียมมาให้เรียบร้อยแล้วคือมันปรับให้แบบว่าไปดึงพื้นที่ของ ROM มาแปลงเป็นแรมให้โดยอัตโนมัตินะครับสังเกตได้เลยตัวเลขตัวนี้จะเป็นตัว8+8 นั่นเองนะครับซึ่งถ้าหากว่าเราเอามาเปรียบเทียบกับตัว Extended RAM เวอร์ชัน 2.0 แล้วเราก็เจ้าตัวนี้นะครับสามารถที่จะเปิดแอปพลิเคชันได้มากกว่าเดิมถึง 23% นะครับหรือพูดง่ายๆก็คือสามารถที่จะเปิดได้หลายแอปพร้อมๆกันเนี่ยได้สูงสุดอยู่ที่ประมาณ 25 แอปกันเลยทีเดียวในส่วนของ ROM นะครับรุ่นนี้ให้ความจุมาที่ 256 กิกนะฮะคือต้องบอกว่าเยอะมากๆนะผมว่าใครเป็นคนที่มีข้อมูลเยอะน่าจะชอบรุ่นนี้นะครับซึ่งถ้าหากว่า 256 กิกเนี่ยยังไม่เพียงพอต่อการใช้งานคุณสามารถซื้อ micro SD card มาใส่เพิ่มเติมทีหลังได้นะครับซึ่งรุ่นนี้ก็รองรับการใส่เมมเนี่ยได้สูงสุดอยู่ที่1 เทราไบต์เลยในส่วนของเวอร์ชัน Android นะครับรุ่นนี้มาพร้อมกับ Android 13 เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มีการครอบทับด้วย Funtouch OS 13 เวอร์ชัน Global นั่นเองนะครับในส่วนของ Wi-Fi เนี่ยรองรับได้ 2 ความถี่นะครับ 2.4 GHz และ Wi-Fi 5.0 GHz นั่นเองนะครับเรามาดูกันที่เรื่องของกล้องถ่ายรูปกันหน่อยนะครับถือว่าเป็นจุดเด่นของรุ่นนี้เลยแหละสำหรับรุ่นนี้นะครับกล้องหน้าเนี่ยให้ความละเอียดมาที่ 16 ล้านพิกเซลเลยนะโอ้โหต้องบอกว่าให้มาเยอะเลยนะครับในส่วนของกล้องหลังเนี่ยอาจจะให้มา น้อยไปหน่อยทุกคนอ่ะนั่นก็คือกล้องหลักเนี่ยความละเอียดสูงสุดจะอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซลนะครับส่วนกล้องตัวที่2เนี่ยก็จะเป็นกล้อง bokeh นะครับ2ล้านพิกเซลนั่นเองนะฮะเรามาดูกันที่เรื่องของการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอกันหน่อยนะฮะเริ่มจากกล้องหน้าแล้วกันเพราะว่ารุ่นเนี้ยกล้องหน้านี่คือถ่ายสวยมากๆนะครับกล้องหน้าสามารถถ่ายได้2โหมดนะครับก็คือโหมด Beauty และโหมดภาพถ่ายบุคคลนั่นเองซึ่งทั้ง2โหมดนี้นะครับเราสามารถที่จะปรับค่าความเนียนของผิวได้ปรับรูปแบบของใบหน้าได้ไม่ว่าจะเป็นตาจมูกปากคางอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของ HDR นะครับตัวนี้จะเป็นการเปิดแบบ auto แล้วก็สั่งปิดนะครับซึ่งในเรื่องของกล้องหน้าเนี่ยผมเลือกปรับ Beauty มาที่ระดับประมาณ 50% นะครับสูงสุดจะอยู่ที่ 100 นะแต่สำหรับผมคิดว่า 50% กำลังดีไม่ได้ดูเนียนเวอร์จนเกินไปซึ่งจากการที่ลองถ่ายมานะครับต้องบอกว่าเกลี่ยผิวหน้าของผมได้เนียนมากเลยนะดูเป็นธรรมชาติด้วยนะครับระหว่างการถ่ายแบบปกติและการถ่ายแบบ Portrait นะครับผมว่า white balance ของเขาเนี่ยสีสันความสว่างอะไรแบบนี้ดูใกล้เคียงกันมากนะผมชอบการถ่ายแบบ Portrait มากเลยนะฮะถ่ายสวยภาพคมในเรื่องของการตัดขอบผมว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะที่ตัดขอบได้ค่อนข้างเนียนมากแล้วครับตัวแบบกับฉากหลังเนี่ยตัดได้แบบว่าดูดีมากทุกคนมาดูกันที่กล้องหลังกันบ้างนะครับกล้องหลังเริ่มจากการถ่ายคนกันก่อนถ่ายได้2โหมดเหมือนกันนะครับก็คือโหมด Beauty และโหมดภาพถ่ายบุคคลนั่นเองนะครับถ้าเป็นกล้องหลังเนี่ยผมว่าโอเคเลยแหละเพราะว่าสามารถที่จะปรับค่า Beauty ได้และรูปแบบของใบหน้าได้ด้วยนะครับในส่วนของ HDR ก็จะเป็นแบบ auto เหมือนเดิมเท่าที่ผมได้ลองถ่ายมานะต้องบอกว่าถ่ายได้คมชัดมากสีสันเหมือนจริงไม่เพี้ยนแต่ว่าจุดสังเกตอย่างหนึ่งนะทุกคนนะก็คือการถ่ายด้วยโหมดหน้าชัดหลังเบลอเนี่ยบางสถานการณ์นะครับสีมันจะเข้มกว่าการถ่ายด้วยโหมด Beauty สักเล็กน้อยนะแต่บางสถานการณ์เนี่ยก็สีสันความคมชัดความสว่างก็ใกล้เคียงกันนะครับส่วนการถ่ายวิวทิวทัศน์ทั่วๆไปผมถ่ายในคาเฟ่และด้านนอกมาให้ได้รับชมกันนะครับต้องบอกว่าถ่ายได้ดีมากเลยนะ ส่วนการถ่ายพวกดอกไม้ต้นไม้อะไรแบบนี้นะครับก็ถ่ายได้คมชัดดีสีตรงไม่เพี้ยนนะครับแล้วก็การถ่ายพวกดอกไม้อะไรแบบนี้นะเขาจะเบลอฉากหลังให้เราโดยอัตโนมัติเลยถ่ายดอกไม้เนี่ยผมแนะนำว่าสักประมาณระยะ 2x นะจะสวยมากๆเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของ HDR เนี่ยผมแนะนำว่าตั้งค่า auto ไว้ตลอดเวลาเลยนะเวลาถ่ายย้อนแสงเนี่ยมันจะได้ไม่มืดส่วนการถ่ายอาหารผมว่าถ่ายได้ชัดเจนดีมากทุกคนสีสันเหมือนจริงนะครับ รายละเอียดเล็กๆอย่างเช่นเส้นใยของตะไคร้และใบกะเพราเนี่ยก็ยังเห็นได้ชัดมากๆนะเวลาซูมก็เห็นรายละเอียดได้ชัดเจนดีทีเดียวหรือจะถ่ายวิดีโอก็ยังไหวนะนี่ผม test ในเรื่องของงานวิดีโอด้วยเลยนะครับถ่ายอาหารถ่ายระยะใกล้เนี่ยต้องบอกว่าถ่ายได้ชัดมากสีสันสว่างสมจริงดีนะฮะซึ่งระหว่างการถ่ายอาหารเนี่ยเรายังสามารถที่จะซูมได้อีกด้วยนะตัวนี้มีแถบซูมมาให้ใช้งานนะครับแล้วก็การซูมเนี่ยต้องบอกว่าทำได้ smooth มากๆเลยโหมด 50 ล้านพิกเซลก็ถ่ายได้ชัดมากๆสีสันเหมือนจริงนะครับจะซูมดูส่วนที่อยู่ไกลๆนะครับก็ยังคงชัดเจนดีอยู่ถ้าจะ crop ส่วนใดส่วนหนึ่งหรือว่าขยายนะผมว่าสักประมาณ 50-60% เนี่ยกำลังดีนะครับรายละเอียดเนี่ยจะยังไม่แตกมากจนเกินไปนะมาถึงโหมดกลางคืนกันบ้างทุกคนนะถ่ายได้ทั้งกล้องหลักและกล้องหน้านะครับซึ่งในส่วนของกล้องหลักเนี่ยผมไป test มาจะมีให้ดูทั้งระยะ 1x และ 2x นะบางรูปอาจจะมีแค่ 1x หรือว่าระยะเดียวนะครับเพราะว่าพอเลือก 2x แล้วรู้สึกว่ามันใกล้เกินไปสัดส่วนของภาพมันอาจจะไม่ได้นะครับอ่ะมาดูกันที่สีสันของภาพกันหน่อยสีสันของภาพเนี่ยอาจจะเข้มเกินจริงไปนิดหน่อยครับซึ่งเป็นเรื่องปกตินะเพราะว่าถ้าเป็นโหมดกลางคืนเนี่ยหลายๆรุ่นนะครับซอฟต์แวร์เวลาประมวลผลออกมามันก็จะเร่งให้สีเนี่ยสว่างมากยิ่งขึ้นสีสดมากยิ่งขึ้นส่วนกล้องหน้าโหมดกลางคืนนะครับต้องบอกว่าถ่ายได้ชัดมากๆและถ่ายได้ดีเกินคาดไปเยอะเลยนะครับ Beauty เนี่ยสามารถปรับค่าความเนียนของผิวได้ด้วยทุกคนสำหรับโหมดกลางคืนนะซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยบางรุ่นไม่สามารถปรับค่าความเนียนของผิวได้แต่ว่ารุ่นนี้ปรับได้ด้วยซึ่งผมถ่ายเปรียบเทียบระหว่างโหมดกลางคืนและโหมดภาพคนมาให้ดูนะครับโหมดภาพคนก็คือโหมดหน้าชัดหลังเบลอนั่นแหละจุดสังเกตนะครับก็คือโหมดกลางคืนเนี่ยสีบริเวณเส้นผมจะเป็นสีขาวนะครับจะเป็นสีที่บอกว่าสะท้อนแสงนิดนึงนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเราไปถ่ายในที่ที่บอกว่าแสงเยอะๆหรือว่าแสงเพียงพอนะผมว่าไม่จำเป็นต้องใช้โหมดกลางคืนก็ได้คุณสามารถใช้โหมด beauty หรือว่าโหมดบุคคลก็ได้นะสีสันความคมชัดผมว่าทำได้ใกล้เคียงกับโหมดกลางคืนเลยครับเรามาดูกันที่เรื่องของงานวิดีโอกันบ้างนะครับเริ่มจากวิดีโอกล้องหลังแล้วกันนะสำหรับรุ่นนี้นะครับอัดได้สูงสุดจะเป็น 1080p 30 frame rate เลยมีระบบกันสั่นมาให้ใช้งานด้วยนะทุกคนสามารถไปกดเปิดที่ไอคอนกล้องตัวนี้ได้เลยนะครับในส่วนของงานวิดีโอนะซึ่งต้องบอกตามตรงนะครับว่าแอบเสียดายมากๆวันที่ผมไป test อ่ะมันไม่มีแดดไงเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสีสันของวิดีโอมันก็เลยอาจจะดูแบบว่าไม่ค่อยสว่างสดใสเท่าไหร่นะครับแต่ว่าในเรื่องของเสียงไมค์นี่แหละที่ผมประทับใจเลยนะครับเสียงไมค์เสียงดังฟังชัดตัดเสียงรอบข้างได้ดีมากๆเดี๋ยวมาลองชมคลิปกันครับ
เรามา test กันที่งานวิดีโอ 1080p 30 frame rate กันบ้างนะครับทุกคน ตัวเนี้ยผมเปิดกันสั่นแล้วนะ แต่รู้สึกว่าเหมือนจะยังไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะครับ แล้วก็รุ่นนี้จะมีไมค์ตัดเสียงรบกวนด้วย เสียงของวิดีโอน่าจะชัดเจนนะครับ บริเวณที่ผมถ่ายเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างที่จะติดถนนนะแล้วก็เสียงรถก็ค่อนข้างเยอะนะครับลองฟังดูแล้วกันว่าเสียงไมค์เนี่ยมันชัดไหมตัดเสียงรบกวนได้ดีหรือเปล่า ซึ่งระหว่างการถ่ายนะครับเราก็สามารถที่จะใช้แถบซูมได้ด้วยนะ นี่นะครับ ระยะซูมสูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่เท่าไหร่เดี๋ยวดูก่อน สุดจะอยู่ที่10 เท่านะ แต่ว่าไม่ค่อยชัดหรอก
ส่วนใครที่อยากจะได้วิดีโอที่แบบว่าลื่นๆหน่อยนะครับอยากจะอัดแบบ 60 frame rate รุ่นนี้รองรับการอัดแบบ 60 frame rate ได้นะแต่ว่าความละเอียดเนี่ยจะได้แค่ 720p 60 frame rate เท่านั้นนะครับมันอาจจะเหมาะกับการยืนนิ่งๆแบบเนี้ยแล้วก็แพนไปรอบๆอะไรแบบนี้มากกว่านะครับเพราะว่าถ้าคุณจะถ่ายไปด้วยเดินไปด้วยเนี่ยมันมีอาการสั่นค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะครับอาจจะไม่เหมาะกับการเดินนะส่วนวิดีโอกลางคืนเนี่ยผมแนะนำว่าไปถ่ายในที่แสงเยอะๆจะทำให้วิดีโอเนี่ยมีความคมชัดมากยิ่งขึ้นนะครับส่วนคลิปที่ทุกคนดูอยู่เนี่ยแสงมันอาจจะไม่ค่อยมีนะครับพื้นที่ที่ผมถ่ายก็ค่อนข้างมืดเนาะวิดีโอที่ออกมามันก็เลยได้ประมาณนี้ครับทีนี้เรามาดูกันที่วิดีโอกล้องหน้ากันบ้างนะครับอัดได้สูงสุดจะเป็น 1080p 30 frame rate นะครับแต่ว่าวิดีโอกล้องหน้าเนี่ยจะไม่มีกันสั่นแล้วนะมันจะไม่เหมือนกับกล้องหลังนะครับแต่ว่าสิ่งที่ผมประทับใจก็คือในเรื่องของเสียงไมค์เหมือนเดิมนั่นแหละค่อนข้างเสียงดังฟังชัดเลยทีเดียวเดี๋ยวมาลองชมคลิปกันดีกว่าครับ
มา test กันที่งานวิดีโอกล้องหน้ากันบ้างนะครับความละเอียดสูงสุดเนี่ย จะอยู่ที่ 1080p 30 frame rate นะครับ ระยะกลางสุดแขนได้ประมาณนี้ ก็พอได้อยู่ไม่ถือว่าแคบนะครับ เดี๋ยวแพนให้ดูรอบๆหน่อยละกันนะวันนี้ก็แดดไม่ค่อยมีนะครับแต่ว่ารุ่นนี้ดีอย่างหนึ่งนะตรงที่ว่ามันมีไมค์ตัดเสียงรบกวนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าใครเน้นในเรื่องของงานวิดีโอนะผมว่าเสียงไมค์น่าจะชัดเจนนะครับ เวลาเดินนิ่งไม่นิ่งก็ดูได้เลยนะฮะ กล้องหน้าเนี่ยจะไม่มีกันสั่นให้เปิดนะแต่ว่ากล้องหลังเนี่ยมันมีนะครับ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะ
ส่วนถ้าใครอยากจะได้วิดีโอที่แบบว่าหน้าเนียนๆนะฮะโอ้โหรุ่นนี้ตอบโจทย์ได้ดีเลยนะครับวิดีโอ beauty เนี่ยแอบเสียดายนิดนึงอัดได้ที่ 720p 30 frame rate นะไม่ถึง 1080p นะครับ Beauty เนี่ยสามารถที่จะปรับค่าความเนียนของผิวได้ถึง 100 ระดับเลยทีเดียวนะครับซึ่งระดับที่ผมเลือกมาเนี่ยจะเป็น 40% นะก็เกลี่ยหน้าของผมได้เนียนอยู่นะครับก็อาจจะแบบว่าเห็นริ้วรอยอยู่บ้างนิดหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าใครริ้วรอยไม่เยอะนะครับอาจจะปรับมาที่ประมาณ 20-30% ก็ได้นะครับซึ่งตัวนี้นะครับระหว่างการเดินไปด้วยพูดไปด้วยถ่ายไปด้วยเนี่ยอาจจะไม่นิ่งนะครับเพราะว่าวิดีโอเนี่ยมันไม่มีกันสั่นนะเรามาดูกันที่เรื่องของแบตเตอรี่กันบ้างนะครับทุกคนถึงแม้ว่าดีไซน์จะบางเฉียบแบบนี้นะครับแต่ว่าแบตเตอรี่เนี่ยได้มาถึง 5,000 มิลลิแอมป์เลยนะครับแถมตัวเครื่องของเขาเนี่ยยังรองรับการชาร์จเร็วได้ถึง 44 วัตต์อีกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใช้เวลาชาร์จไม่นานอย่างแน่นอนนะครับถ้าคุณชาร์จแบตเพียงแค่ 15 นาทีเนี่ยคุณก็ได้แบตเตอรี่มาแล้ว 30% นะชาร์จแบตเพียงแค่ 34 นาทีคุณก็ได้แบตเตอรี่มาแล้ว 70% นะครับและนอกจากนี้นะครับเรายังสามารถปรับเอฟเฟกต์ dynamic ได้ด้วยนะอย่างเช่นการชาร์จเนี่ยเราสามารถที่จะเลือกเอฟเฟกต์การชาร์จได้หลายแบบมากๆเลยชอบแบบไหนก็ไปลองปรับเปลี่ยนเลือกใช้กันดูนะครับและนอกจากนี้นะครับเอฟเฟกต์ dynamic เนี่ยก็ยังสามารถใช้กับการปลดล็อกด้วยใบหน้าได้ด้วยนะครับมีหลายแบบให้เลือกใช้เลยทีนี้มาดูกันที่เรื่องของงานลำโพงกันบ้างนะครับทุกคนนะสำหรับรุ่นนี้นะครับลำโพงอาจจะมีมาให้ใช้งานแค่ตัวเดียวนะครับแต่ว่าตัวเดียวของเขาเนี่ยต้องบอกว่าดังมากเลยนะครับรุ่นนี้มาพร้อมกับฟังก์ชัน Audio Booster 2.0 นั่นเองนะครับซึ่งตัวนี้นะครับเราสามารถที่จะเร่งระดับเสียงให้ไปเกิน 100% ได้ด้วยนะครับก็คือสามารถเร่งระดับเสียงเนี่ยให้ไปจนถึง 150% และ 200% ได้อีกด้วยนะครับโอ้โหต้องบอกว่าเสียงมันดังมากๆผมว่านะมันดังมากกว่าลำโพง2ตัวของบางรุ่นอีก <laughs> อันนี้น่าแปลกใจเหมือนกันนะครับแล้วนอกจากนี้เรายังสามารถที่จะปรับเสียงการรับฟังให้เหมาะกับวัยได้ด้วยนะครับอย่างเช่นใครที่อายุต่ำกว่า 30 ก็สามารถเลือกได้นะใครที่มีอายุระหว่าง 30 ถึง 60 ก็เลือกให้มันเหมาะสมกับตัวเองนะครับมากกว่า 60 ปีก็สามารถเลือกได้นะครับซึ่งก็ต้องบอกตามตรงนะครับว่ามนุษย์ของเราเนี่ยการรับฟังการรับเสียงเนี่ยแต่ละช่วงวัยมันจะไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็เลือกให้มันเหมาะสมกับวัยด้วยแล้วกันนะครับแล้วนอกจากนี้เรายังสามารถเลือกโหมดของเพลงได้ด้วยนะครับอย่างเช่นถ้าเราจะเลือกเนี่ยก็มีอยู่ทั้งหมดเนี่ย4โหมดด้วยกันนะครับโหมดแรกก็คือโหมด AI นะครับโหมดที่2ก็คือโหมดภาพยนตร์โหมด3ก็คือเกมและโหมดสุดท้ายก็คือโหมดเพลงนั่นเองนะครับก่อนอื่นเลยต้องขออนุญาตช่อง Apple K Channel ด้วยละกันนะครับยืมเพลงเพราะๆมาประกอบคลิปนะครับผมว่าเสียงดังฟังชัดมากๆเลยนะเพียงแต่ว่าเสียงของเบสเนี่ยมันอาจจะบางไปนิดนึงนะครับมาลองฟังกันครับ
จงเอ็นดู แน่เด้ออายเด้อ จงปราณีน้องแน่จักหน่อยฮักน้องบ่อยๆพอน้องได้พลอยดีใจ ใจดวงเดียวที่น้องมีอยู่
ในส่วนของบลูทูธนะครับรุ่นนี้รองรับบลูทูธเวอร์ชัน 5.1 นะครับแล้วก็ค่ามาตรฐานการกันน้ำกันฝุ่นนะครับถ้าเป็นกันน้ำเนี่ยจะเป็น IPX4 นะครับแต่ถ้าเป็นการกันฝุ่นเนี่ยมาตรฐานจะอยู่ที่ IP5X นะครับก็คือกันได้เนี่ยจะเป็นแค่ละอองน้ำละอองฝนอะไรแบบนี้นะแต่ไม่สามารถที่จะเอาเครื่องไปจุ่มน้ำเพื่อ test ได้นะถ้าแบบนั้นไม่ดีแน่ๆและนี่ก็คือรีวิวนะครับ vivo Y36 เป็นรุ่นที่รองรับสัญญาณ 4G นะครับกับราคา 7,999 บาท ผมว่ามันอาจจะเหมาะกับการใช้งานโซเชียลทั่วๆไปนะครับเน้นในเรื่องของการถ่ายรูปนี่คือเหมาะเจาะเลยโดยเฉพาะในเรื่องของการเซลฟี่นะครับถ่ายรูปสวยทั้งกลางวันและกลางคืนส่วนในเรื่องของการเล่นเกมเนี่ยผมว่าอยู่ในระดับกลางๆนะครับถ้าใครจะมาเน้นแบบเกมจ๋าเลยรุ่นนี้ก็อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์คุณก็อาจจะไปเลือกพวก CPU ที่บอกว่าแรงกว่านี้ก็ได้หรือหมื่นกว่าบาทอะไรแบบนั้นนะครับที่ผมชอบนะผมชอบในเรื่องของหน้าจอนะครับที่ได้กล้องเจาะรูตรงกลางแบบนี้นะแล้วก็สีสันของหน้าจอสว่างสดใสดีมากๆในส่วนของแรมนะครับก็ให้มาเยอะนะพร้อมกับฟังก์ชันขยายแรมเนี่ยทำให้เราสามารถที่จะเปิดได้หลายแอปพลิเคชันพร้อมๆกันสลับไปมาได้อย่างลื่นไหลนะครับแล้วก็ในส่วนของ ROM นะครับ256 กิกเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบว่าดีต่อใจมากนะครับใครเป็นคนที่มีข้อมูลเยอะเนี่ยรับรองได้เลยว่าพื้นที่จัดเก็บขนาดนี้มันเก็บได้แบบจุใจอย่างแน่นอนส่วนในเรื่องของการชาร์จเร็วก็ถือว่าดีเลยนะรองรับการชาร์จเร็วถึง 44 วัตต์อีกด้วยนะครับลำโพงก็เสียงดังได้ถึง 200% กันเลยทีเดียวซึ่งถ้าหากว่าใครดูคลิปนี้จบนะครับสนใจสินค้าคุณสามารถดูรายละเอียดใต้คลิปได้เลยเดี๋ยวผมแปะลิงก์สั่งสินค้าไว้ให้ใต้คลิปแล้วกันนะลิงก์ที่ผมแปะเอาไว้จะเป็นลิงก์ของทางแบรนด์ vivo โดยตรงเลยนะครับสำหรับคลิปนี้จบการรีวิวเพียงเท่านี้ขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยที่รับชมแล้วก็ติดตามนะครับใครยังไม่กด Subscribe ฝากกดติดตามด้วยเด้อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนั่นเองสำหรับวันนี้สวัสดีครับ